ฉันขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดทำสิ่งดีงาม ฉันน้อมรับสิ่งที่ดีในเช้าวันนี้ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความร่ำรวย ฉันรักและศรัทธาในตัวฉัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แล้วในเช้าวันนี้ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ ขอบคุณพ่อแม่ที่มอบร่างกายนี้ให้แก่ฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลมอบให้ฉันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณวันนี้ที่ฉันมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับอากาศอันบริสุทธิ์ ขอบคุณแขนและมือของฉัน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณระบบอวัยวะภายในทั้งหมดของฉัน ขอบคุณ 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 ครูเนยอยากให้พวกเราทุกคนลองฝึกเขียนขอบคุณดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าความสุขของเรานั้นเกิดขึ้นง่ายมาก เกิดขึ้นจากโลกภายในของเราเอง อย่าเพิ่งเชื่อเนยจนกว่าจะได้ลองทำนะคะ ลองหยิบสมุดแล้วก็ปากกาขึ้นมา และลองใช้แพทเทิร์นการเขียนแบบนี้ ลองนึกถึงชีวิตของคุณว่าคุณมีเรื่องอะไรที่ต้องขอบคุณบ้าง แล้วคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ในจิตวิญญาณดวงเนี้ยของคุณเองค่ะ